จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ช่อง เจ็ดHD และกรมพละศึกษา ร่วมกับน้ำนมถั่วเหลืองและกาซอย กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ
เอาครับคู่ต่อไปครับ สารสาสน์วิเทศร่มเกล้าครับพบกับเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านนทบุรีครับ เอาครับ นักกีฬาทั้งสองทีม ลงสนามแล้วครับ นะดูตรงนี้ก่อนครับสองสาวเสื้อเทากับเสื้อสีดำครับที่ยืนอยู่ตรงแถวบันไดนั่นแหละครับ
อ่า ครับ ครับ
อ่า
นะ ไม่เอาอะไรแล้วครับผู้กำกับเราครับเดินลงสนามครับ <laughs> รอรอเล่นนะหยอกหยอก
เออ ครับผม
นะฮะ เดินลงสนามก็เดินอีกนานพูดถึงอะ
ครับ สารสาสน์ร่มเกล้านี่จะมาในชุดสีน้ำเงินครับส่วนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านนทบุรีครับมาในเสื้อสีแดงครับกางเกงสีขาวครับ
ครับ เตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านนทบุรีนี่ มีเป็นอะคาเดมี่ด้วยนะครับ
ครับ
น่าจะอยู่ทีสามนะฮะ แล้วก็มีเฮดโค้ชครับเมื่อกี้ไปได้ไปพูดคุยครับเป็นอดีตนักเตะของพาณิชการลาดดำเนินรุ่นเดียวกับเจ้าโก้ดัสกรทองเหลาแหละครับ
อ่า
อ่านี่ครับผู้รักษาประตูทั้งสองฝั่งนะครับ เตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าครับย้ำอีกทีครับ
เอาครับการแข่งขันคู่ที่สิบครับ เริ่มต้นขึ้นครับ หงางเท้าลองยิงดูบอลตกพื้นมงสกัดออกมาจากเส้นเลยครับ
เอาครับ ทางด้านสารสาสน์วิเทศร่มเกล้าได้บอลครับจังหวะนี้ ให้มา และพยายามจะแย่งบอลแม่กองเชียร์เยอะเหลือเกินครับคู่นี้ครับ
ครับ ไม่ได้แพ้เทพศิรินเลย
ครับ เอาครับ แล้วให้มาจังหวะนี้โดนสกัดออกไป กำลังจะทุ่มครับสารสาสน์วิเทศร่มเกล้าครับ ขออนุญาตเรียกสารศาสตร์เฉยๆแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ทุ่มโดย ภูธเนศครับ ทุ่มมาจังหวะนี้แม่มัน เอาบอลไม่ได้นะครับ มาแล้วครับผู้รักษาประตูจะเปิดขึ้นมากับ ผู้รักษาประตูคุณานนท์เนี่ย บอลมาทางด้านซ้ายให้กับทางด้านพีรพัฒน์พีรพัฒน์คืนมาคุณานนท์ คุณานนท์วางบอลยาวขึ้นมาเลยครับจังหวะนี้ทะลุมาถึงกรอบเขตโทษเอาแล้วครับมีคนด้วยจังหวะนี้ให้มายิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหมาอย่างไวครับ ไม่ถึงนาทีครึ่งครับ โอ้โหครับนี่ครับ
กัปตันทีมครับธนาคิมแนมขุนทศครับ
กัปตันทีม โอ้ดูครับวางบอลลูกนี้ครับต้องชมเลยครับแล้วมันทะลุมาหมดครับ พอรับบอลได้หักกลับเข้ามาก็ยิงไปเรียบร้อยเลยครับ
ถือว่าออกนำได้อย่างรวดเร็วครับ
ครับ
เตรียมน้อมนนทบุรี
เอาครับดูครับ สารสาสน์วิทยาลมเก้าจะแก้ได้หรือไม่ครับบอลมาที่ทางด้านพีรพัฒน์ เพื่อนมาเรียกบอลแต่ยังไม่ให้ครับให้คืนมาที่คุณานนท์ คุณานนท์แทงมาตรงๆจังหวะนี้ ให้มาที่พีรพัฒน์ พีรพัฒน์เลี้ยงบอลมาจังหวะนี้ให้มาทำชิ่งครับจังหวะนี้อาครับโดนสกัดไม่ได้ ถือว่าทำได้ดีพอสมควรครับ ทางด้านของสรวิทย์
เอาครับบอลทุ่มของเตรียมน้อมครับธนาคิม ทุ่มคืนกลับมาให้ชัยวัฒน์ ชัยวัฒน์ขึ้นไม่ได้ครับย้อนกลับมาถึงผู้รักษาประตูที่คุณอานนท์ พีรพัฒน์ ชัยวัฒน์ พาบอลขึ้นมาเอง มาแล้วยังเก็บบอลได้อยู่ครับทางฝั่งซ้าย ปล่อยจะให้บอลออกไปครับ ได้เป็นลูกเตะมุม
เอาครับ เตะมุมครั้งแรกของเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านนทบุรีครับนี่ครับผู้รักษาประตูครับหมายเลข สิบเจ็ดครับ อานนท์ครับผู้รักษาประตู
เปิดเรียดมาเตะสกัดทิ้งไปก่อนครับสารศาสตร์ บอล โอ้แล้วพยายามเล่นให้ยากหรือเปล่าครับ พีรพัฒน์แล้วดูครับเริ่มจะเจอบีบแล้วสุดท้ายยังเอาตัวรอดได้ครับพีรพัฒน์แล้วสุดท้ายเตะติดแล้วก็บอลออกไปโอ
เอ้า มีเกือบเกือบเหมือนกันครับแม่ขอโทษขอโพยครับ
้ เนี่ยครับ ไปเล่นใน แดนของตัวเองนี่อันตรายครับพีรพัฒน์วารุณครับ นี่อาจจะเป็นการส่งสัญญาณเตือนบางอย่างนะฮะ แล้วเปิดยาวมาครับคุณอานนท์ตรงวันนี้โหม่งสกัดทิ้งไว้ได้แต่ยังเก็บบอลเล่นต่อ พีรพัฒน์ จ่ายขนาดเส้นมาด้านซ้ายจะจ่ายยัดเข้ามาไม่ได้แล้วบอลหลุดกรอบออกไปแล้วครับ
กัปตันทีมครับธนาคิน นี่ครับโค้ชครับ เป็นรุ่นเดียวกับดัสกรทองเหลานะครับ ที่โรงเรียนพาณิชย์ราชดำเนินครับ อานนท์ครับ จะออกบอลเรียกเพื่อนมาเปิดบอลครับ เปิดมาลูกนี้เอาครับก็ยังติดอยู่ครับ นี่ครับเตรียมน้อมเกล้านนทบุรีจังหวะนี้สามสอง จะติดใจยิงเลยครับ คนเดียวเลยครับเรียบร้อยครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหครับกองเชียร์นี่เฮเลยครับดูครับ ให้มาจังหวะนี้มันได้เปรียบอยู่แล้วครับวิ่งมาตอนแรกเป็นสามหนึ่งสักพักสามสองตัดสินใจยิงเองครับ ลูกนี้ครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับทางด้านของ พันพิสิทธิ์ ครับสารสาสน์วิเทศร่มเกล้าครับ โอกาสยังไม่ค่อยมีครับที่จะทำประตูอ้าวแล้วโดนแย่งไปอีกครับจังหวะนี้สามสองอีกแล้วยิงเลยครับ โอ้โหมาอีกแล้วครับมาทีทีครับ คนเดิมครับพันพิสิทธิ์อุทมาลาครับ โอ้ดูครับ พอแย่งบอลได้เสร็จแล้วก็แตะสองครั้งแล้ว ปั่นด้วยขวาครับอือหือดูครับ หนึ่งสองแล้วก็ซัดเลยครับ สุดยอดครับสองประตูรวดครับพันพิสิทธิ์ครับ
โอ้โห มาไม่พักเลยครับเตรียมน้อมนนทบุรี
ครับ สามศูนย์แล้วครับ
โอ้ถือว่าเตรียมตัวมาดีครับ แล้วจะมาอีกแล้วครับประตูที่สี่หรือเปล่าครับพลิกมาหาหน้าประตูแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเซฟแล้วครับ
โอ้ทำถือว่าเซฟไม่ได้ครับอานนท์ แซ่หว่องครับ นี่ครับ นี่ครับเสาแรกครับแม่เซฟด้วยขาครับ ถือว่าทำได้ดีครับจังหวะนี้ เอาครับ ผ่านหน้าไปหมดครับ พุ่มมาจังหวะนี้ก็ยังแย่งไว้ได้ครับ มาตรงกลางก่อนครับทำยังไงครับจะยิงเลยครับก็ยังติดครับ อ่าครับสารสาสน์วิเทศลมกาวได้จังหวะแล้วโตกลับมาลูกนี้แม่จะจ่ายมาก็ติดผู้เล่นของเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าครับ และ แย่งบอลกันกลางสนามจังหวะนี้ครับ อ่าครับทุ่มมาแล้วครับ และแหม่แย่งบอลกันอยู่เอาแล้วครับสารสาสน์วิเทศร่มเกล้าได้บอลตอนนี้
อ่า
เอาครับโอกาสที่ดีที่สุดกำลังจะเกิดขึ้นครับของสารศาสตร์ครับ
จังหวะที่ตะลุยมาคนเดียวแล้วมือนั่นแหละครับ ไปรั้งไว้ครับ โอ้แล้วแดงนะครับถ้าจะไหลแล้วครับ ไม่เป็นไรครับไกลหัวใจครับถักถาก
ครับ
น้องบอกลองมาโดนไหม <laughs>
เอาครับจังหวะที่จะได้ประตูก็ต้องอาจจะต้องเป็นจังหวะนี้แหละครับดีที่สุดภายในเจ็ดนาทีกว่าๆที่เล่นมาแล้วครับ
ครับผม เอาครับ ก็สรวิทย์อาจแก้วครับ จะเป็นคนยิงฟรีคิก ตอนนี้คอมเมนต์บอกระยองนี่พายุเข้า แต่เล่นลูกสูตรครับ ให้มาจังหวะนี้ยิงแป๊กครับ โอ้โห น่าเสียดายแล้วเจอเกมสวนกลับสาดบอลยาวมา โอ้โหหม่งสกัดไว้ได้ หาบอลไม่เจอกลายเป็นว่าผู้เล่นของเตรียมน้อมถึงบอลก่อน แต่มันสุดเส้นไปแล้วจ่ายยัดมาตรงนี้ต้องเตะสกัดทิ้งออกไปครับ
ครับโอ้โหมงสกัดนี่จะเป็นมงตั้งให้กับคู่ต่อสู้แล้วครับ โอ้โหครับ อ่าครับ ก็ยังบุกอยู่ครับ เตรียมน้อมนนทบุรีครับ อ่าสกัดไว้ได้ครับ แล้วแม่มันไม่มีโอกาสจะจ่ายบอลแล้วครับตอนนี้อ่าครับมาได้แล้วครับ อืม
ไปต่อไม่ได้ครับโดนสกัดทิ้งออกไปยังเป็นบอลทุ่มของสารศาสตร์ครับ ก็ดูจากผู้เล่นของสารศาสตร์เนี่ยน่าจะเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยหลายคนนะฮะ
ครับ
ก็ เป็นประสบการณ์ครับ
ครับ
ในการแข่งขันฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคนของเรา
เออ เชื่อว่านักเตะเยาวชนหลายคนก็อยากจะเล่นรายการนี้แหละครับเพื่อหาประสบการณ์นะครับแล้วก็มีโอกาสได้ดูผลงานตัวเองเล่นด้วยครับ
ครับ ครับแล้วก็จะเอาไปปรับใช้และแก้ไขแล้วก็มาลงสมัครใหม่กันในอีกทีปีหน้าแน่นอนครับการสมัครนี่ของเราคือสมัครฟรีครับเราจะให้จ่ายแค่ค่าประกันทีมหลังจากนั้นแข่งเสร็จเราก็จะคืนทุกบาททุกสตางค์ครับ
ครับ ครับ ก็เป็นรายการดีๆครับก็ต้องขอบคุณครับ อ้าวครับจังหวะนี้ โอ้เรียกเอาเก๋า
เอาไม่เข้าไม่เข้าครับ
เก๋าเก๋าโอ้
แล้วต้องเตะสกัดทิ้งออกมาก่อนครับเอาครับแล้วยิงซ้ำอีกทียังไม่ได้ครับโอ้โหเมื่อกี้นึกว่าเข้ากันหมดแล้วครับยังไม่ได้เข้านะครับ
โอ้ เอ้า ครับ โอ้โหครับแม่มันมันวืดไปหมดแล้วครับจังหวะยิงชนเสาเฉยครับโอ้โห
นี่ครับดูจังหวะโอกาสได้ประตูที่สี่และยิงลูกนี้ครับฉลับแล้วบอลชนเสา
โอ้โหครับ
แล้วหาจังหวะยิงอีกทีไม่ได้ครับแล้วจะซ้ำอีกทีไปติดบล็อกครับ แล้วมาอีกครั้งครับเตรียมอุดมน้อมเกล้า
มาเป็นละลอกเลยครับ
จ่ายมาด้านซ้ายตรงนี้ยืดมาไม่ถึงครับแล้วหาบอลไม่เจอแล้วคราวนี้ สี่ศูนย์ ไปเลยครับ
โอ้โหครับ อ่า ต้องยอมครับ จังหวะนี้ครับ มันหลุดมาขนาดนี้ครับ ดูครับ แทงมามัน โอ้โห สกัดวืดแหละครับ แล้ว
โอ้แล้วจังหวะที่ออกมาเนี่ยไม่ทันแล้วครับอานนท์
ครับ คือมันไม่ทันตั้งแต่แรกแล้วครับ เพราะว่าเขาจะล็อกได้แล้วครับ อื้อฮือ ถ้ารวบไปก็อาจจะเป็นจุดโทษได้แหละครับ
ครับก็ถือว่าได้ลองครับได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆครับและคาดว่าอนาคตเนี่ยเขากลับมาแข็งแกร่งขึ้นแน่นอนครับระยองเขาบอกว่าพายุเข้าใช่ไหม
ครับ ไอ้นี่ก็
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเหมือนกันครับ ของเราเนี่ย เอาครับ
เอา
สามสอง อีกแล้ว
มาอีกแล้วครับ
มาไม่พักครับ โอ้โห
อ๋อ แล้วจ่ายออกมาข้างนอกยกมาข้างในชิ่งกันมาหนึ่งสองสวยแล้วเท้าซ้ายมันปลดนิดนึงแล้วยิงลูกนี้ห้าศูนย์ครับ
ครับ
อือหือโอ้ต้องชมจังหวะการเล่นจังหวะนี้ครับแล้วบอลมันตกมาบอลกระแทกพื้นนี่พุ่งไปไม่ทันครับอานนท์
ครับ ก็ถือว่าทำชิ่งได้ดีครับ วันทูครับ จังหวะนี้ครับ
อืมเอาครับแล้วสารศาสตร์นี่เปลี่ยนตัวผู้เล่นครับให้กำลังใจน้องๆกันนะฮะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับ อย่างที่ผมพูดแหละครับว่าหลายโรงเรียนส่งมาเขาก็รู้ว่าเขาอาจจะต้องแพ้คู่แข่งแน่นอนครับเล่นแมตช์เดียวจบนะครับ
ครับ
แต่บาง บางทีมาจากนราธิวาส ยะลา หรือสงขลาเนี่ยครับ ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาครับแต่เขาก็มาครับ
ครับ
เพื่อจะให้เด็กๆได้มาลองเล่นสนามอย่างสนามจุฬาหรือสนามเทพหัสดิน หรือว่าได้มาเห็นสนามศุภชลาศัยนะครับ เป็นความฝันของเด็กๆนะครับ
ครับครั้งหนึ่งในชีวิตครับที่เขาจะได้มาเหยียบในสนามที่ต้องบอกว่าสร้างเยาวชนทีมชาติได้หลายหลายหลายคน
ครับ ก็
นะครับ
ต้องขอบคุณครับทางโรงเรียนหรือว่าทางโค้ชหรือว่าทางผู้ปกครองนะครับ ที่ช่วยช่วยเหลือกันนะฮะ ได้มาแข่งขันกัน
ครับแน่นอนครับว่าเด็กๆเองอยากมาเล่นในรายการนี้
ครับ นี่ครับ
นะครับดังนั้น
ก็ ฮะ
ให้กำลังใจน้องๆครับ
ครับ ก็เชื่อว่าเด็กทุกคนนะครับ ที่ได้ลงสนามคืออยากเล่นครับ
เอาละครับแล้วก็เปลี่ยนน้องอานนท์ออกครับผู้รักษาประตูครับแล้วส่ง
ธนภูมิครับ
ธนภูมิชัยแก้วลงมาแทนครับตอนนี้
น่าจะเด็กๆอยู่เลย
โอ้เด็ก
หน้าเด็กทั้งคู่ครับ
เด็กทั้งนั้นเลยครับ
ครับ
ต้องยอมรับว่าเด็กกว่าทั้งนั้นครับ
ครับ
เอาครับมาดูเกมกันต่อครับสารศาสตร์จะขึ้นมา ถึงด้วยครับแล้วอยู่ทางด้านขวา
เอาครับ
วิวัฒน์ วิวัฒน์คุณจังหวะนี้เจอกระแทกครับแล้วบอลออกไปครับโอ้แล้วกองเชียร์ฝั่งเตรียมน้อมนี่คึกคักกันเลยฮะ
ครับ น่าจะเป็นตัวกันแหละครับ <laughs> ที่เปลี่ยนออกมาครับ
ครับ
<laughs>
เอาครับเราดูเหมือนฝนทำท่าจะเริ่มลงแล้วนะฮะ
ครับ เอาครับ ซ้ายมาครับทางด้านของพีรพัฒน์พีรพัฒน์ยังอยู่นะครับแล้วมาที่ทางด้านของธีรพัฒน์ ให้มาตรงกลาง ซ้ายมีขวามีครับ เอาครับ ยังไม่รีบครับ
แล้วโยกมาขวามีเติมครับตวัดมาให้ตรงนี้เตะสกัดทิ้งไปก่อนครับสารศาสตร์
ทำได้ดีครับเคลียร์มาลูกนี้ครับ
ยังเก็บบอล
เอาครับ
ได้มาย้อนมาให้กับคุณอานนท์ คุณอานนท์ครับมองหา พื้นที่ในกรอบเขตโทษแล้วพุ่งมาอ้าวแล้วโอ้
ครับ
หกศูนย์ครับ <laughs> แล้วนี่คือผู้รักษาประตูน่าจะเป็นคนแรกครับที่ทำประตูในฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคนแชมป์กีฬา เจ็ดHD ครับคุณอานนท์สุติวงศ์ครับ
โอ้ครับจังหวะนี้ครับก็ เปิดมาลูกนี้มันผู้รักษาประตูออกมาไกลแล้วครับ
โอ้ธนภูมิชัยแก้วครับออกมาเยอะไปหน่อยครับ โดนลงโทษครับ แล้วลองยิงไกลครับสารศาสตร์ครึ่งสนามลูกนี้แม่หลุดกรอบไปเยอะครับ อืม เอาครับ เราอาจจะได้เห็นภาพกีฬามันๆ
ครับ มาแน่ครับ
ของของคุณอานนท์ครับผู้รักษาประตูครับ
ครับ
เอาครับตรงนี้เสียบอลให้กับสารศาสตร์จะพอมีโอกาสตีตื้นได้ไหมไหลออกมาขวาจับบอลได้แล้วลั่นไปนิดนึงครับสุดท้ายบอลไปเข้ามือของคุณอานนท์ครับ
โอ้โห จับบอลยาวไปนิดนึงครับ มันลั่นครับ เอาครับ
แล้วดึงจังหวะครับ
และ
โอ้
เฉียดเสาออกไปอีกครับ
อย่างน้อยพุ่งเช็คไปก่อนครับ เนี่ยครับ
นี่ครับ
สับด้วยขวาแล้วบอลเรียดพื้นมาเนี่ยมันหลุดเสาสองออกไปครับแล้วเปลี่ยนหมด ทั้งทีมนะครับของสารศาสตร์
เปิดยาวมาครับ ทางด้านของธนภูมิ พยายามจะโดนสกัดไว้ครับ แล้วก็สกัดไม่ดี เอาครับ ยังแย่งบอลกันอยู่ตรงกลาง แต่ว่าเป็นทางเตรียมอุดมน้อมเกล้านนทบุรีได้บอล จังหวะนี้พยายามจะล็อกและยิงครับ แต่ว่าสกัดไว้ได้ เอาครับ แม่ แล้ว ยังดีครับ มีตัวสุดท้ายสกัดไว้ครับ
โอ้ประวิทย์ยังมาช่วยสกัดบอลทิ้งไว้ได้ก่อนครับแล้วเดี๋ยว เตรียมน้อมนนทบุรีเนี่ยจะมีการเปลี่ยนตัวเหมือนกันครับโอ้รวมถึงผู้รักษาประตูอย่างคุณอานนท์ครับก็มีการเปลี่ยนตัวออกเหมือนกัน อ่าครับนี่ครับ ทำประตู ได้ด้วยครับผู้รักษาประตูน่าจะเป็นคนแรกในฟุตบอลช่อง เจ็ดHD ของเราในปีนี้ครับ
ครับ
แล้วก็ส่งทวันทรครับลงมาดูอีกทีครับ
เนี่ยครับ
โอ้ ยิงลูกนี้ครับ
ก็ผู้รักษาประตูออกมาไกลอะครับ
โอ้ นอกจากจะ โชว์ผลงานทำประตูได้ดีไม่พอครับหล่อซะด้วย
ครับ หล่อเยอะนะครับผู้รักษาประตู
ครับ
เอาจังหวะนี้มาดูจังหวะนี้ก่อนครับ
อ่ะ
หลุดมา โอ้โห
โอ
ป้้องกันได้ดีครับ และ
โอ้ยังช่วยสกัดกันไว้ได้ครับแต่บอลยังเข้าทางของเตรียมน้อมง้างเท้ายิงลูกนี้ข้ามคานครับ
โอ้โหครับ แต่ว่าธนภูมิทำได้ดีครับ จังหวะแรกที่ทางด้านของเตรียมน้อมบุกเข้ามาครับดูครับ วางแหมอ๋อ จังหวะนี้จริงเลยครับ อืม มาครับ
จ่ายมาพลิกมาสารศาสตร์ซ้ายมีเพื่อนอยู่
สารศาสตร์
ให้มาจังหวะนี้นี่กลายเป็นบอลของเตรียมน้อมแล้วจ่ายเข้ามาตรงกลาง จ่ายออกขวามาข้างในมีเพื่อนในกรอบเขตโทษแล้วลูกนี้แท็บอินเข้าไปครับเจ็ดประตูต่อศูนย์ครับ
ครับ เอาครับ ดูครับ จังหวะนี้ก็ทำชิ่งกันมาครับ แล้วก็ดูรู้ว่า ผู้รักษาประตูดักเสาแรกก็เลยจ่ายให้เพื่อนแหละครับ จริงๆในกรอบก็มี สองสาม คนนะฮะ
โอ้และธนภูมิก็รู้ครับแต่มันไม่ทันจริงๆครับ
ฮะ ครับ
จังหวะนี้
ก็ต้องบอกว่า ทางด้านสารสาสน์วิเทศร่มเกล้าถ้าผมจำไม่ผิดส่งทุกปีนะครับ
ครับ
นะ ก็ถือว่านี่ฮะน้องๆได้มีแมตช์แข่งดีๆอย่างนี้ครับ เอาครับ ดูครับเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านนทบุรีครับ
ครับ
ซึ่งผู้เล่นใหม่เกือบยกชุดแหละครับ เพิ่งเปลี่ยนลงมา
แล้วยัง ยังบุกอย่างต่อเนื่องครับ
เอาครับ เจ็ด
มาที่โทมัส
เจ็ดศูนย์
จ่ายมาในกรอบเขตโทษลูกนี้โอ้โหต้องสกัดทิ้งไปก่อน
ให้มันเจ็ดศูนย์อย่างนี้แหละครับ แอตตันครับ เขาบอกว่าเจ็ด
ยิงไป
เจ็ดศูนย์ คุ้นคุ้น
ทีมไหนก็ได้ยิงไปอีกทีมไหนก็ได้ยิงอีกหนึ่งลูก
คุ้นคุ้น <laughs> เจ็ดศูนย์ คุ้นคุ้นมาเพียบแล้ว แอตตันครับ
เชื่อเถอะ อย่าฝัดครับอย่าฝัดข้อความอ๋อไม่ได้ฝัดเลยเขาเขาช่วยกัน
<laughs> ครับ ไม่ได้บัตรเขาแต่ละคนเขาช่วยกัน
<laughs> เอาครับเล่นกันสั้นๆไปกันต่อจังหวะนี้เข้ามาจะพุ่งเอาจุดโทษผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับเอาละสารศาสตร์ขึ้นมาบ้างครับแต่จ่ายตรงนี้ไม่ดีครับแล้วคืนย้อนหลังให้กับทวันทรทวันทร ให้มา เปลี่ยนด้านไปทางด้านขวาบ้างครับ เอาครับเข้าสู่ช่วงท้ายของการแข่งขันคู่นี้ครับ แล้วจ่ายขนาดเส้นมา มาไม่ตัดสินใจเข้ามาในกรอบเขตโทษครับวนออกมาเข้ามาตรงกลางมีเวลามีพื้นที่ตั้งป้อมยิงด้วยขวาลูกเดียวข้ามคานครับ
เออนะครับ เขาบอกว่า เจ็ดศูนย์ นะ สงสารแมนยูเลย เอ๊ะ ยังไง
เอ๊พวก
ก็ได้แมนยูยังโดนเจ็ดศูนย์ได้เลยคุณ
เอ๊คอมเมนต์พวกเหล่านี้นี่
เออ จะรับภาษาอะไร
นี่ครับแล้วเปิด เปิด
<laughs> ครับโอ้โหตายละตายละ
เออ เออพูดมาเดี๋ยว โอ บี เขาปิดไลฟ์เอานะ
ครับ
เออ โอบี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่เปิดเสียงให้
เออทั้ง ทีมงานช่องเจ็ดเนี่ยแมนยูซะเยอะซะด้วย
ครับ
เอาครับดูเกมกันต่อครับเกม ยังไม่จบครับผู้ตัดสินยังไม่เป่านกหวีดครับเคาะกลับมาให้กับ โกมลวิทย์ออกขวามา แล้ว จ่ายมาโอ้เพื่อนจะไปขวางกันซะเองครับแล้วผู้เล่น
ผู้ตัดสินครับเป่าหมดเวลาครับ
จบเกม
สกอร์เจ็ดศูนย์นะผู้ตัดสินได้ชอบนะ
ผู้ตัดสินครับ
ครับ
น่าจะเพิ่มต่ออีกสักหน่อยนะครับ
อ่าก็
ทีมใดก็ได้ก็ยิงก็ได้อีกสักลูกหนึ่งนะฮะ
ในคอมเมนต์ก็มาบอก สี่สาม ทำเป็นจำไม่ได้นะครับ
เออ
ครับอ่าก็เรื่องจริงนะครับก็ อ่าครับก็ให้กำลังใจกันต่อไปครับสารสาสน์วิเทศร่มเกล้าถ้าผมจำไม่ผิดส่งทุกปีนะครับก็ให้กำลังใจกำลังใจน้องๆกันด้วยนะครับ
และแน่นอนครับนี่คือประสบการณ์ของน้องๆครับ
ครับ
ปีหน้าเรากลับมาใหม่ครับเรามาเจอกันต่อครับสารศาสตร์วิทยา
ครับ สารสาสน์วิเทศร่มเกล้านะครับ
ขอไทย สาสารศาสตร์
ก็
ก็ทำได้ดีแล้วครับ
ครับแล้วก็
น้องๆทุกคน
ยินดีกับเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านนทบุรีด้วยนะครับ ก็หลังจากนี้ก็รอแข่งขัน เริ่มวันที่สิบเจ็ดเลยครับ
ครับ ก็ แน่นอนครับคือเป็นหนึ่งในรายการที่น้องๆนักเตะทุกคนก็อยากจะมาร่วมการแข่งขัน นะครับแล้วก็เก็บประสบการณ์
ครับ
ดีๆกลับไปครับ
ฮะ
ปีหน้ากลับมาใหม่นะครับสารศาสตร์ครับพวกพี่จะรอน้องๆกลับมา สู้ๆครับ เรามาดูไฮไลท์ที่เกิดขึ้นกันครับในเกมคู่นี้ฮะ
ครับ ก็จังหวะ ก็ต้องบอกว่าดีกว่าครับทีมเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านนทบุรีนะครับ นี่ครับ บุกมาเป็นละลอกนะครับ เวลาเข้ามาทีในกรอบประโทษก็มีถึงสามคนนะครับ แล้วก็จังหวะนี้ยิงไกลครับซัดเต็มข้อครับ นี่จังหวะนี้สไลด์พลาดแล้วครับแล้วก็มีล็อกเข้าไปครับ ถือว่า บุกได้อย่างน่ากลัวแล้วฮะ นี่ครับ ที่มา ครับ ดีครับ เราบอกว่าทุกคนทำได้ดีแล้วครับ
แล้วก็น่าจะ ได้ออกภาพกีฬามันๆนะครับสำหรับ
ครับ
คุณอานนท์นะ
ผู้รักษาประตูแล้ว
อ่าคุณอานนท์นะฮะก็น่าจะเป็นผู้รักษาประตูคนแรก ที่ทำประตูได้ในฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคนแชมป์กีฬา เจ็ดHD ในปีนี้นะฮะ
ครับ
ก็รอติดตามต่อได้ครับทาง ภาพกีฬามันๆหรือสนามข่าวกีฬา
ครับ สนามข่าวกีฬาตอนเช้านะครับ
อ่านะครับ
อันนี้ครับผ่านไปแล้วสามคู่ครับ ยังเหลือการแข่งขันอีกห้าคู่ทีเดียวครับ
เอาครับนี่ครับเดี๋ยวรอกันครับคู่ต่อไปครับระยองวิทยาคมปากน้ำครับเดี๋ยวจะเจอกับ
ครับ
ชำนาญสามัคคีวิทยาครับ ฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคนแชมป์กีฬา เจ็ดHD แชมป์ครับ สองพันยี่สิบห้า ร่วมเชียร์โดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า ยาดมตราโบแดงเสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬาโวลโรงพยาบาลบางประกอกหนึ่งประกันภัยไทยวิวัฒน์ พี เอ็ม ซี ยู ศูนย์กีฬาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บักกะบู ดอท ทีวี บักกะบูช็อปครับ
ครับ นี่ครับน้องๆโบกมือบ๊ายบายแล้วครับ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ